มานี่นะครับชีสยืดๆอย่างนี้เลย
โอ้ ร้อนๆเลยโอ้ลีน่าว้าว
โอ้เฮ้ยดาวนี่ไงหอยเชลล์ที่เธออยากกินอ่ะ
เออนี่ไงหอยเชลล์ย่างชีส
นี่นะครับหอยเชลล์ย่างชีส
ขายยังไงคะ
โอ้มันมีหลายไส้เลยนะ
อ๋อ 15 บาท มีเยอะมากเลยนะคะ มีทั้ง spicy mayo ไข่กุ้งนะคะ mayo ไข่กุ้ง แล้วก็ซอสไข่เค็มสลัดปูอัดโอ้ยแบบพิซซ่าก็มีนะ
นี่เป็นซอสพิซซ่า
แล้วใครที่เป็นสายชีสนี่แบบชีสก็มีนะคะ
นี่
เริ่มต้น 15 บาทค่ะ
อันนี้คือ15 บาทนะครับเนี่ย
ใช่
อันนึงเนี่ย
ของกินเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ชื่อร้านว่าสกอลอบกอลอบใช่ไหมคะ <laughs> เอาเสียงถูกไหมก็ไม่รู้นะ
นี่ให้ดูเชฟ
อันนี้หอยอะไรอ่ะ
หอยจอบหอยจอบอ๋อหอยจอบ
อ๋อหอยจอบ ที่เรากินซาซิมิไง
ใช่ใช่อันนี้เป็นหอยจอบ
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
ร้อนแรง ร้อนแรงมาก
แล้วดู นี่นะครับอันนี้เป็นหอยย่างชีส
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้โหดาวเดือดแล้วเดือดแล้วเดี๋ยวมาลองกินกันนะครับ
ของกินเยอะมากเลยค่ะ
นี่อ๋อก็เทน้ำมันออก ใส่ชีสเต็มเลยอ่ะดูดิ เอาแล้วดาว เมื่อกี้แค่ย่างให้สุกอย่างเดียวนะ
ชีสจุกๆเลยค่ะ ชีสจุกๆเลย อันนี้ไซส์
นี่นะครับ
M 120 บาทนะคะ
อ๋ออันใหญ่นี่หอยจอบ120 บาท
ใช่ค่ะ
ไหนมาครับโอ้ดูชีสดิ
โอ้โห
โอ
มันต้องมีเพลงด้วยนะมันจะได้เข้าจังหวะ
้
ลุกไฟลุกไปด้วย เต้นไปด้วยค่ะ เต้นจังหวะไง
ให้ดูให้ดู ใจเย็นใจเย็น เพลงนี้ก็พาไปแล้วเกิน โอ้ยหูดาวเดือดเดือดเลยอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
อุ้ยคุ้มนะ120 บาท
เออ ชีสจุกๆเลยอ่ะ
เนี่ยครับโอ้ดูชีสดูชีสชีสไหม้แล้วอ่ะ มาโอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
เฮ้ยเขา
โอ้ยนี่ไง
ราดซอสให้ด้วย
ราดซอสราดซอสราดซอส ใจเย็นใจเย็น
ตีในหัวใจ
<laughs> มาแล้วครับสุกแล้วเฮ้ย มาแล้วครับเอาดาวโอ้ดูน่ากินมาก
โหน่ากินมากเลยอ่ะ เขาเรียกหอยอะไร หอยจอบ
หอยจอบหอยจอบกับหอยเชลล์อันใหญ่นี่120นะ
หอยจอบย่างชีส ใช่ค่ะ
มาครับ
ให้ดูชีส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
มานี่นะครับชีสยืดๆอย่างนี้เลย
โห ร้อนๆเลย
โอ้โหดาว
โอ้ลีน่าว้าว้
โอ ระวังนะลวกปากนะดาว
ลวกปากเลยนะควันออกอ่ะ ร้อนไม่ร้อนอ่ะ
<laughs> อุ้ย
มันมีความหอมชีส
เอาแล้วลีน่า <laughs> ไปเอาตะเกียบมาเลยลีน่า
ขอตะเกียบเลย ขอตะเกียบแล้วเหรอตอนแรกไม่กินนะ เพราะเธอชอบกินชีสนะ ถูกใจเธอมากเลย มันหอมชีสมากเลยอ่ะ
นี่นะครับมานี่สองคนนี่มานั่งจกกันอยู่ตรงนี้ <laughs> จกอยู่หน้าร้านเลย
เพราะเราอยู่แก๊งตะเกียบแตก
โหลีน่าแล้วดูชีสดิ
ดาวชน
ชนชีสชน ชีส
มันอร่อยมากมันหอมชีสมันอร่อยมาก
โอ้โหแล้วดูขอดูเนื้อหน่อยโอ้โหดู
ร้อนๆเลยอ่ะ
นี่นะครับ
เขาใส่ชีสแบบจุกๆเลยเนาะ อร่อยมากมันหอมชีสด้วย
นี่เขาไปดู ราคาไม่แพงนะเริ่มต้น15 บาท
แล้วมันเข้ากับซอสที่เขาราดมากเลยเนาะ
นี่ให้ดู
ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ
นี่ครับพ่อครัวกำลังแบบ เป่าอยู่ด้านหลัง <laughs> โหลีน่า
มันยืดไปไหมเนี่ย
ยืดมาก
เธอต้องเอาลิ้นสอดใต้มัน
นี่โชว์วิธีการกิน
สองคนนี้จกกันใหญ่เลยนะครับหน้าร้านเลยตอนแรกมาเป็นสวยๆเลยตอนหลังเป็นปอบ